ที่ปอน
หลังๆเนี่ยผมอินบ้านจริงๆ ใช่คือผมแบบว่ารู้สึกว่าอ่าด้วยความที่ก่อนหน้าเนี้ยเราอยู่ในเมืองมาเนาะเป็นแบบเป็นตึกแถวอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราสนใจในเรื่องบ้านที่เป็นในลักษณะของแบบเป็นบ้านเดี่ยวแล้วกันใช่ใช่
อืมทำไมถึงบ้านมันชอบเป็นบ้านเพราะว่าอะไรมันมีอะไรอยากมีห้องพิเศษหรือว่าอยากมี
คือผมมาอยู่กับแม่กับน้องแล้วก็คุณยายครับผมก็เลยสนใจบ้านเพราะว่าคือถ้าเกิดได้ซื้อบ้านทั้งทีเนี่ยก็อยากจะซื้อชานเมืองที่แบบว่าทั้งแม่ทั้งน้องทั้งยายแบบอยู่แล้วแบบว่าไม่มีแบบพวกมลพิษมลภาวะแล้วกันใช่ใช่
อืม แล้วถ้าถามบ้านในฝันของปอนเป็นยังไง
จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะ
อยากมีอะไร
ผมอะมีบ้านในฝันคืออยากมีแบบว่าอะไรวะ โรงจอดรถใหญ่ๆ
อ่า
อ่าโรงจอดรถใหญ่ๆแล้วก็แบบว่ามีแบบห้องฟิตเนสอ่าแล้วก็มีห้องสัตว์เลี้ยงครับผมใช่ที่ผมอยากมีนะ
แล้วยังไงไม่มีห้องนอน
ห้องนอนมีอยู่แล้วครับผมอันนี้หมายถึงห้องพิเศษไงห
อ๋อมีแล้ว อ๋อห้องพิเศษ
้องพิเศษที่เติมเข้ามาใช่
อ๋อแสดงว่าตอนนี้รถที่บ้านคือที่จอดไว้มันแน่นหมดแล้วมันเลย
แน่นหมดแล้วใช่ครับ แต่ผมมีแค่สองคันแหละครับผม
อ๋อ
เผื่ออนาคตไงก็ขอให้เราได้แบบเราสองคนมีงานเยอะๆใช่จะได้มีโอกาส
อ๋อขายคันนี้ได้เลยเหรอ
<laughs>
ใช่
อ่ะแล้วอย่างภูวินอ่ะชอบบ้านหรือคอนโด
คือจริงๆแล้วผมชอบทั้งคู่ครับแต่เป็นคนดูทำเลเป็นหลักครับผมคือถ้าโดยส่วนตัวแล้วชอบบ้านมากกว่าแต่ว่าเป็นคนชอบอยู่ในเมืองมากกว่าครับดังนั้น option เรื่องบ้านจะไม่ค่อยเป็นไปได้เท่าไหร่ดังนั้นก็คงต้องเป็นคอนโดครับ
อ่าอ่า อ่าถ้าเป็นคอนโดหลายคนมองว่ามันเป็นห้องสี่เหลี่ยมสำหรับเรามันจะดีไซน์หรือจัดสรรยังไงให้มันรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อ
ใช่ ครับผม ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคอนโดคือเนื้อที่ครับผมและจำนวนคนที่อยู่
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าเอาจริงๆพอเพิ่มขึ้นไปสามสิบสามตารางขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันก็จะเริ่มมีที่โปร่งที่จะอยู่คนเดียวได้แล้วแต่ว่าถ้าอยู่กันมากกว่านั้นก็อาจจะต้องเพิ่มเนื้อที่
อืม
อืม
เข้าไปครับผมแต่ก็ต้องจัดโซนกันดีๆครับผมพวกแบบเอ่อโซน
ห้องนั่งเล่นใช่
เอ่อห้องนั่งเล่นใช่ห้องนอนห้องต่างๆก็ต้องจัดกันดีๆครับ
อืม
อ่ะแล้วถ้าบ้านในฝันของภูวินครับ
บ้านในฝันของผมก็คือบ้านใจกลางเมืองครับผมเป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมือง
โอ้โห
ครับผมซึ่งหายากแหละเข้าใจมากๆ
ยากไม่เท่าไหร่เอากี่หลัก ตั้งตั้งไว้เท่าไหร่ถ้าถ้าต้องกลางเมือง
<laughs> ใช่ ไม่มีตังค์ <laughs> ฝันไว้เฉยๆครับไม่มีตังค์
แล้วอยากมีอะไรถ้าเป็นบ้านใจกลางเมืองหรือบ้านจริงๆในฝันที่ต้องอยู่
อ๋อ คือจริงๆแล้วอยากให้มันอยู่ใจกลางเมืองจะได้อยู่ใกล้ๆเพื่อน
อืม
ครับผมแล้วก็เอ่อจะต้องมีที่จอดรถอ่าเอ่อ ที่ที่เพียงพอที่เราอยู่ได้ทั้งตัวเราพ่อแม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงครับ
อืมเพราะหลายคนมองว่าถ้าเป็นภูวินต้องเป็นห้องรับแขกคือต้องแขกเยอะมาก
ก็นิดนึง <laughs> ก็นิดนึงครับก็อาจจะเป็นแบบห้องรับแขกที่สามารถปาร์ตี้ได้ด้วย
เอ อ
ได้ด้วยอ่า
แล้วก็อยู่กันหลายๆคนได้ด้วย
อ่าอ่ะพี่ให้อยากให้ฝากงานนี้ให้คนมาชมบ้านลดราคาที่แบบสิ้นปี
ครับ
ครับผมก็ฝาก เอส ซี Asset Heaven ด้วยนะครับที่สยามพารากอนชั้นหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับจัดกันอย่างเอ่อโปรโมชั่นอย่างเต็มที่นะครับผมครับผมมีทั้งลุ้นลดมีทั้งเอ่อส่วนลด
เต็มที่สุดๆครับ ส่วนลด
เอ่อมีทั้งเรื่องค่าส่วนกลางมีทั้ง่เอ่อเรื่องการผ่อนเรื่องดอกเบี้ยก็มีโปรโมชั่นหลากหลายมากๆเลยนะครับก็มาแวะดูกันได้ที่สยามพารากอนได้ครับ
ใช ครับ
ที่ถามเรื่องโปรเจกต์ของเราของเราคู่
ครับผม
ครับผม
ปีนี้ของ สองพันยี่สิบสี่ ของเรา ถ่ายเสร็จยัง
วี อาร์
วี อาร์
สองพันยี่สิบสี่ ของผมเองหมดแล้วครับผมแต่ของปอนยังมี
ยังยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งครับคือเรื่อง Leap Day ที่กำลังถ่ายทำอยู่ใช่ครับใช่แต่ถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์คู่ก็คือถ่ายทำเสร็จแล้ว
อ่าอันนี้
on ไปเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะของคุณวินจะต้องไปถ่ายของช่องวัน
ใช่ครับผมตอนนี้ก็เอ่อเริ่มถ่ายกันแล้วครับจริงๆจริงๆแล้วเมื่อวานก็เพิ่งมาจากกองถ่าย
อ่า
อ่าวันนี้กองถ่ายก็ถ่ายกันอยู่
อ่าแล้วเราก็
อ่าใช่แล้วตัวเราอยู่ดีตัวเราอยู่นี่เดี๋ยวแต่ก็ถ่ายทำกันไปได้กันเกือบสิบคิวแล้วครับผมก็ใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าคงไม่ได้ดูกันเร็วๆนี้
อ่า
อ่าบอกไว้ก่อนก็อาจจะต้องรอเวลานิดนึงครับผมแต่ว่า
อ่า
ไม่พี่ถามใน part ของภูวินก่อนหลายคนเดาว่าสรุปว่าเราจะออกมาเป็น character ไหนเพราะด้วยความที่ character มันนิ่ง
อ่
อืม
อาจจะเป็นเด็กเรียบร้อยหรือเปล่า
า อุ้ย
ไม่ใช่เพราะแต่ละคนในเรื่องมันไม่น่าจะเป็นคน
เรียบร้อยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเรียบร้อยหรือเปล่าถือปืนด้วยอ่า
อ่าถือปืนด้วย
แต่ว่าผมเชื่อว่าเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยเนี่ยไม่ได้สำคัญเพราะว่าเด็กทุกคนแซบหมด อืม
การันตี
การันตีครับ
ตอนถ่ายทำมานี่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ถ่ายทำมานี้ใกล้จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คิดว่าใครแซ่บสุดถ้าตอนเนี้ยยังไม่ถึงร้อย
แล้วครับผม อุ้ย คิดว่าใครแซบสุดเหรอ ผมให้เลยครับผมมิ้นท์กับโอเบ
ทำไมอ่ะ
สองคนเพราะว่าตัวละคร ตัวเขาเองแล้วก็จริตของเขาเองเวลาเล่นเป็นตัวละครพวกเนี้ยได้สุดๆของผมเบาๆหน่อยแล้วกันไม่อยากให้คนคาดหวัง
อ่าจริตอันนี้ก็ และเราอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ
เออ
แต่จะแซ่บแค่ไหนก็ฝากติดตามตอนที่ออนกันด้วยครับ
อ่าแล้วปีหน้าล่ะโปรเจกต์เราสองคนเพราะว่ามันจะแถลงผักในเดือนนี้หรือเดือนหน้าเอ้ยเดือนนี้
โอ้ยเดือนไหน
ปลายเดือนนี้ครับผม
ปลายเดือนนี้
ว่าโปรเจกต์เราสองคนเหรอครับคือเนี่ยผมกลับไปเรียนหนังสือไงครับตอนเนี้ย back to school
อ่ะ
ใช่ครับตามนั้นแหละครับผม
หมายถึงก็คือ
ก็คือคือปอนเอ่อกลับไปเรียนหนังสือที่มหาลัยครับผมเรื่องโปรเจกต์ปีหน้าก็
อ่า
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจใช่ครับผมยังไงก็รอติดตามมาแล้วกันดีกว่า
ครับผม รอ รอติดตามก็ก็ไม่เอ
ไม่เป็นไรก็เสียเงินแล้วโค้ชยังเสียเลย
อ เอ่อ
เฮ้ยอย่าถามผมเยอะเลยเดี๋ยวผมหลุด
ไม่
spoil เนี่ย
เออเพราะว่าปีนี้มันแค่มันแถลงครั้งเดียวมันไม่ได้แถลงเหมือนมีนา
ก็ ใช่ใช่ไม่ไม่อยากสร้างความคาดหวังให้คนกันเยอะ
ใช่
อ่า
แต่ก็คือปอนเขากลับไปเรียนใช่ครับ
อ่าไม่งั้นสมมติกันพี่คาดหวังเองถ้าเราสองคนต้องเล่นเราอยากเล่นเลยเพราะว่าเราเล่นมาหลายบทบาทตั้งแต่นักเรียนจนเป็นเพื่อนจนเป็น
ครับผม อุ้ย
ส่วนตัวผมนะผมอยากเล่นอะไรที่มันมีความแบบเบียวเบียวตลกตลกหน่อยๆคือเอาง่ายๆคือ character ข้างนอกมีความแบบ ดูเท่ๆดูหล่อเกินมนุษย์อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่านิสัย
อืม
ทุกวันนี้ยังหล่อไม่พอเหรอ
แบบ ไม่หมายถึงตัวละคร
อุ้ย
อ๋อ
เนี่ยตัวละคร
เอ่อ
อ๋ออ๋อโทษที
ใช่อ่ะตัวละครมีความแบบ
แต่แต่ตัวละครเดี๋ยวคนแสดงก็หน้าเหมือนกันนะ
อ่าใช่
ใช่
ก็คือตัวละครหล่อเกินมนุษย์อ่าแต่ว่าแบบว่า character จะมีความแบบ ตลกตลกมีความการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงแล้วกันอ่าใช่
เป็นอนิเมะเหรอ
อ่า
ก็เป็น feel แบบอนิเมะก็ได้ครับ
อ่าเราโบ๊ะบาได้มาถ้ามันจะต้องตลก
เป็นโบ๊ะบะผมไม่เอาโบ๊ะบะแล้วกันผมอยากได้เป็นแบบตลกแบบเหมือนที่ผมเป็นอะไรเงี้ยแบบว่าคือเรียกว่าอะไรจังหวะตลกที่แบบว่าคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่ภูวินพูดถูกไงว่าเอาตัวเองไปเล่น
ใช่ครับ ถ้าเอาตัวเองไปเล่นเอาง่ายๆก็เอาตัวเองไปเล่นแล้วกัน
<laughs> อ่าถ้ามาเวนี้ตัวผมเองก็อยากเอาตัวเองไปเล่นเหมือนกัน
อ่ะแล้วตัวเองเราเป็นยังไงเพราะภูวินจะมีหลาย character
เอ่อตัวเองถ้าเป็นตัวเองจริงๆจะเป็นคนเอ่อ แอบห้าวๆนิดๆอ่า
อืมอืมอืม
อ่ะ ให้ปอนพูด
อ่า
รีวิวก่อนเพื่อนคบกันมานานเพื่อนเราเป็นคนยังไงรีวิวดีว่าถ้า
ให้อ่าให้ปอนพูดใช่ใช่
character ที่จะต้องมาเล่นกับปอน
ผมขอเป็นคนที่ดูปกติแล้วกัน เพื่อที่จะให้มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมมติถ้าเกิดเราเลือกแล้วเราเป็นคนแบบตลกแล้วอ่ะหรือเป็นคนแบบมีความแบบ
อ่า อ่า
เพี้ยนๆที่แบบหมายถึงแบบดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเราอยากได้คนที่มาคอยแบบเตือนสติเราอ่า
อ่าอ่า
อ่
อ่า
ตบให้เราเข้าที่อะไร
า
อ่า
ประมาณนั้นนะครับผมใช่
คิดว่าเขาสามารถไหมหรือว่าเขายิ่งกว่า
ทำได้ทำได้มันต้องมีความ balance กัน
อืม
อ่าเขาเดาเขาเดาถูกกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
เราถูกกันหมดครับผมผมผมจะเป็นคนเรียกสติ
อ่า อ่า
เพื่อนใช่ใช่
จริงๆเราอยากเล่นเป็นอะไรเพราะว่ามันบทมันเริ่มโตขึ้นในทุกๆปี
อุ๊ยจริงๆแล้วก็ ก็เนี่ยแหละครับอ่าอันนี้ถ้าพูดจริงๆก็คืออยากลองเล่นเป็นตัวเองบ้างคือโดยปกติหลายๆบทบาทหลายๆ character ผมจะเป็นคนที่มักจะไม่ชอบเอาตัวเองเข้าไปใส่ใน character
อื ม
ชอบให้ตัวเองในจอกับนอกจอแยกกันแต่ว่าเอ่อเลยอยากจะลองดูลองเอ่อ
อืม
ที่เป็นตัวเองอย่างนี้
ทดลองดูกับตรงนี้การเอาความเป็นตัวเองใส่เข้าไปใน character หน่อยว่ามันจะเป็นยังไง
มันจะไม่ขำเหรอเพราะเล่นด้วยกันอ่ะแล้วเล่นเป็นตัวเองอ่ะ
ไม่ขำไม่ขำไม่ขำผมว่าไม่ขำหรอก
อ้าว
ไม่รู้เหมือนกันครับผมพอเป็นตัวเองแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือคือเอาเป็นนักแสดงแล้วใช่ไหมจะไม่ขำ
ได้นักแสดงคือเนี่ยเราเราเล่นกันมาสี่ปีแล้วเนี่ยใช่ professional นี่คือแบบบอกเลยว่าสมมติถ้าได้มีโอกาสมีอะไม่ต้องเวิร์กช็อปก็ได้นี่
เออไม่ขำไม่ขำ professional โอ้โห work work หน่อยพ่อ work หน่อย work work หน่อย
เออ work หน่อยไปเลย work เอา character อะเอา character หน่อยอ่ะ
work หน่อยพี่ work หน่อย
เออเพราะหลายคนเลยบอกว่าอยากให้คู่เราไป X กับคู่เจมีไนน์โฟร์ทเพราะว่าค่อนข้างที่ดูสนิทกันมากคิด
อ่า
อืม
อุ้ย
ว่ามันเป็นไปได้ไหม
ผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
เห็นภาพในอนาคตนะ
อยาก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 เล่นด้วยกันเหมือนกันดูจะสนุก
อยากเล่นด้วยกันใช่ ดูจะสนุก
อ่า
เพราะว่าแค่ไปอเมริกาด้วยกันก็
ก็สนุกมากๆแล้ว
เออ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติอนาคตไม่มีโปรเจกต์นั้นจริงอ่ะคิดว่าใครจะฟังใครหรือไม่มีใครฟังใคร
เอ่อ จะเป็นอย่างนี้ครับผมจะเป็นผมตะโกนทุกให้ทุกคนฟังแล้วก็ไม่มีใครฟัง
ก็คือ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
พูดคนเดียว
ใช่
<laughs> จะเป็นผมยืนอยู่หน้าเซตแล้ว ผมยืนอยู่หน้าเซตปอนมาคนที่สองแล้วผมก็ตะโกนเจมส์โฟร์มาได้แล้ว
อะไรประมาณนี้ใช่
แล้วมันเอ่อแล้วก็มันก็จะเอ่อวิ่งเล่นแล้วเราก็ผลสุดท้ายเราก็ไปวิ่งเล่นกับเขาด้วย
ก็ใช่
ดูภูวินคิดดูมันมีความหวังนะแววตาดูเป็นประกายมาก
สมมติสมมติ
สมมติไง
สมมติ
อ่ะพี่ถามเรื่อง fan meet เป็นไงบ้างอีโปรเจกต์ปีหน้าอาจจะยังไม่ รอเฉลยอะเป็นไงบ้างเดินทาง
อ่า
โอ้จริงๆแล้วมีความสุขมากๆเลยเนาะพวกเราก็เพิ่งกลับมาจากไทเปกันเนาะ We Are Forever Fan Con ที่ไทเปก็หลังจากที่ได้ไปมาหลายที่แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆคือแฟนๆในทุกๆที่เนี่ยก็คือให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเลยครับ
ครับผมแต่ว่าถึงแม้ว่าที่ที่เราประกาศไปแล้วจะไปกันหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่จุดจบของ We Are Forever Fan Con นะครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนเอ่อที่อยู่ในที่อื่นๆที่ต่างๆรอติดตามกันด้วยว่าเราจะไปหาคุณถึงที่ไหม
วี อาร์ อ่า
แล้วไงหลายคนมองว่าย้อนกลับไป วี อาร์ มันน่าจะได้ไปต่อเพราะว่าทุกคนยังดูแบบว่ายังสนุกไปกับมันเราคิดอย่างนั้นป่ะ
คิดถึงเหมือนกันนะ วี อาร์ เนี่ยคือผมเห็นแบบหลายๆคนแฟนๆแต่ละที่เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นซีรีส์ feel good ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุข คือพอเราเห็นว่าทุกคนดูซีรีส์เราแล้วมีความสุขเนี่ยเราก็อยากจะเหมือนกับ ต่อยอดแหละอ่าแต่ก็ต้องรอดูในอนาคตครับผมว่าจะเป็นยังไง
อืมมีนะ
ครับผมเอาจริงๆก็ ชอบซีรีส์เรื่องนี้มากรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆครับผมแต่ว่าเอ่อถ้าพูดในความเป็นจริงเนาะด้วยความเป็นที่ที่มันเป็นห้าสี่สามสองด้วยความที่เป็นนิยายมาก่อน
อืม
แล้วเราดันเล่นไปจบนิยายแล้ว
ใช่
<laughs> ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังไงแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปเล่นเหมือนกันครับผม
อยากจะไปเล่น
แสดงว่าแก๊งนักแสดงก็คิดเหมือนกันว่าถ้า improvise ต่อเป็นภาคสองมันก็สามารถไปต่อได้
ผมว่าทำได้นะที่บอกไว้ว่าสองอะเรื่องราวมันต่อไป
ผมว่าทำได้ครับผม
เพราะว่าเพราะว่าพอคนดูทุกคนบอกว่าเล่นเป็นตัวเองไม่ได้เล่นเป็นตัวเอง
ได้
<laughs> เพราะใช่เพราะว่าในฉากพวกนั้นเรา
ใช่
improvise กันเข้าไปเยอะอยู่
improvise กันเยอะอย่างอย่างพี่อู๋ที่รับบทเป็นเป็นแทนเงี้ยมันก็จะมีการ
อ่ะอ่ะ
improvise ค่อนข้างเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรื่องมันจะถูกต่อไปแบบชีวิตหลังกำนันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ
อืมปีหน้าได้เจอกัน
อ่าไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
เออ
ใช่ครับผมใช่ครับผม ดูอบอุ่นมากใช่ไหมคือเอางี้แหละคือก่อนหน้าเนี้ผมมาอยากเลี้ยงหมามานานแล้วแต่ว่าคือคุณแม่นะไม่ค่อยอยากเลี้ยง
แม่อนุมัติ
อ่า ไม่อนุมัติสักทีใช่คือด้วยความก่อนหน้านี้ผมเคยอยากเลี้ยงเป็นแบบเป็นหมาตัวเล็กๆแบบปอมเมอเรเนียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าคือน้องชายผมบอกว่าเนี่ย ก็เนี่ยเอาตัวใหญ่ไปเลยเนี่ยเวลากลับบ้านมาเหนื่อยๆจะได้แบบมีคนให้เล่นด้วยมีตัวมีให้เล่นด้วยอะไรอย่างงี้ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะ เอาโกลเด้นละกันแล้วหลังจากที่ซื้อมาก็ติดมากๆเลยครับผมแบบ คืออยากกลับบ้านไปหาทุกวันเลยอะไรเงี้ยแล้วคุณแม่ที่บอกว่าไม่อยากเลี้ยงก็คือแบบ โอ้โหสุดๆคือแทบรักมากกว่าลูกแล้วครับ
แสดงว่าลูกสองคนก็คือเป็นโทษทีก็คือสุนัขหัวเน่าลูกสองคน
ไมาก็ก็ก็อย่างเช่นแบบสมมติผมเคยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำทำน้ำหกอะไรเงี้ยโดนแม่บ่นพอแม่เห็นแบบพาร์เกอร์มานี่แม่แบบเปลี่ยนเสียงเลยอะไรเงี้ยมีเหมือนกัน
เขาไม่ดุน้องหมามาดุลูกแทน
ดุผมแทนนะผมใช่
เออ เป็นไงเราได้เจอของเขายัง
ยังไม่ได้เจอครับคือ
ยังไม่ได้เจอแต่ว่าชวนอยู่ชวนอยู่
ใช่ใช่คือตั้งแต่
อยากให้ได้เจอมาก
ตอนนี้ตารางงานทั้งสองคนยุ่งมากเพราะว่าเออผมก็ถ่ายเคส
ครับผม
อยู่ปอนก็ถ่ายลิปเดย์กันอยู่ตอนนี้
ลิปเดย์ใช่ครับใช่
ช่วงหลังๆก็ยังหาเวลาลงมาล็อกกันด้วยกันยากอยู่ครับผมแต่ว่าไปแน่นอน
ไปแน่นอนเดี๋ยวให้ได้เจอแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย
ผมผมไปให้ไปหาแน่นอน
อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้เพราะว่าผมอยากเอาพาร์เกอร์มาเจอเพราะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันใช่
ชอบครับ ชอบครับชอบครับแต่ว่าผมผมจะเป็นคนแบบนิ่งๆนิ่งๆหน่อยดังนั้นแบบหมาเล่นกับผมได้แต่ถ้ามันซนมากๆปุ๊บผมผมจะเป็นแนวดุนิดนึงก็เลย
อ่ะระหว่างน้องหมา
ผมว่าไม่มีทาง
ไม่รู้ว่า
กับแมว
เจอหมาผมเนี่ยดุไม่ลง
จริงเหรอ
เพราะว่าแบบคือผมเคยแบบมี moment แบบ แบบนี่พอเห็นหน้ามันรู้สึกว่าโอ๊ยโกรธไม่ลงเลยอะอะไรแบบเนี้ยครับหรือเป็นหรือเป็นคนเดียวไม่รู้เหมือนกัน
เออ
อ่ะแล้วอย่างภูวินหมา
แพ้แหละแพ้น้องแหละ
แพ้แหละแพ้สุด
เอออย่างภูวินหมากับแมวเราเราเราคิดว่าเราเข้าตรงไหนกับมันได้ดีสุด
อุ้ยจริงๆเราชอบทั้งคู่ครับคือแต่ก่อนก็เคยอยากเลี้ยงหมาเหมือนกันเคยอยากเลี้ยงโกลเด้นเนี่ยแหละ ใช่ครับผมเอ่อแต่ว่าเอ่อด้วยความเป็นเราและด้วยไลฟ์สไตล์เราไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับแมวมากกว่า ก็เลยก็เลยเอาน้องแมวกลับบ้านมา
หรือว่าจะยืมไปอยู่กับโกลเด้นเขาหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงกับโกลเด้นเขา
ๆซนมาก
ผมกลัวเจ้าของเขาจะไม่ให้อะสิ
โอ้โหย
แล้วทำไมอ่ะ
เจ้าของแพ้ทางซะขนาดเนี้ย
อยู่นะ อยู่น่ากังวลแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะผมไม่เท่าไหร่นะแต่แม่ผมอ่ะ
<laughs>
อ๋ออ๋อต้องไปคุยกับเจ้าของตัวจริง
สุดๆเลย ต้องไปคุยกับเจ้าของตัวจริงคือคุณแม่ครับ
นะ
คือแบบผมอยากจะพาออกไปข้างนอกเนี่ยบอกว่าอย่าพึ่งเลยรอให้น้องฉีดวัคซีนครบก่อนค่อยออกไปเดี๋ยวจะไปติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่
สรุปเราไปแค่คนเลี้ยงแม่คือเจ้าของ
แม่กลายเป็นเจ้าของ
อ่ะ สุดท้ายแล้วฝากโปรเจกต์ปีหน้าของเราที่จะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นสิ้นเดือนนี้ติดตาม
ครับ
ครับผม ก็ยังไงก็อ่ะ ฝากผลงานที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับ
อ่ะอย่างเอออย่ามีพิรุธนะ
หรืออาจจะเป็นของผมหรือของภูวินยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Leap Day
ครับผม Leap Day ใช่ Leap Day แล้วก็ Taste ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ซีรีส์อื่นๆที่จะมีในปีหน้านะครับ ฝากกันด้วยนะครับ
โอเคครับ